เคล็ดลับดีๆ ทำให้ Smartphone ใช้งานได้ง่ายๆ หนึ่ง ปรับเป็น Easy Mode ไอคอนหาง่าย ตัวอักษรใหญ่ขึ้น สำหรับ Android เช่น Samsung กดที่ Settings Easy Mode และกดที่ Done สอง ขยายตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้น อ่านข้อความได้ง่ายๆ สำหรับ Android เช่น Lava หรือ Samsung กดที่ Settings Display Font Size เลือกที่ Extra Large Q สำหรับ iOS เช่น iPhone กดที่ Settings Display and Brightness และเลือกที่ Text Size สาม ปรับเสียงเรียกเข้าให้ดังฟังชัด วางเครื่องไว้ที่ไหนก็ได้ยินชัดเจน สี่ เปลี่ยนเมนูให้เป็นภาษาไทย เพื่อง่ายต่อการอ่าน สำหรับ Android เช่น Lava หรือ Samsung กดที่ Settings Language Input Language และเลือกภาษาไทย สำหรับ iOS เช่น iPhone กดที่ Settings General Language and Region กดที่ iPhone Language แล้วเลือกภาษาไทย เพียงเท่านี้การใช้ Smartphone ก็ง่ายขึ้น
ใช้งานง่ายขึ้นเยอะเลย
ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อย่าลืมไปทำตามกันนะครับ